สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษ ประจำวันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ วันนี้มากลางดึกเลยนะครับ ห้าทุ่มยี่สิบนาที ผมเป็นอาจารย์สอนโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์ครับ เป็นยูทูบเบอร์ด้วย ก่อนที่จะมาจะจัดรายการในประเด็นเรื่องของอภิสิทธิ์สุเทพ มหามิตรประชาธิปัตย์ สู่เส้นขนานทางการเมือง ก็มีแฟนๆช่องถามมาบอกไม่มีการเมืองเลยวันนี้ วันนี้ก็คิดไปคิดมาก็จัดให้เลยครับนะฮะ ก็อยากจะบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์การเมืองไทยสักนิดหนึ่งนะครับ อยากจะถามท่านผู้ฟังทุกท่าน ว่าถ้าท่านผู้ฟังมี ถ้าท่านผู้ฟังเป็นคุณสุเทพ มีน้องรักที่ฟูมฟักกันมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูประวัติทั้งสองคน แล้ววันหนึ่ง น้องรักคนนั้น เหมือนไม่รักพี่แล้ว ผลักไสพี่ออกไป ท่านจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปหวนรำลึกในวันที่คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพรักกันนะครับ เขากอดคอกันมาเป็นสิบปีนะครับ แล้วผมเชื่อว่าคุณสุเทพเนี่ยเป็นคนปั้นคุณอภิสิทธิ์นะครับ เป็นคนปั้นคุณอภิสิทธิ์มา อ่ะ เราไปดูกันนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ที่เป็นปะทุสาเหตุ
ประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ที่จริงผมไม่อยากพูดถึงเลยนะครับ ผมออกไปจากพรรคประชาธิปัตย์ผมอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์สามสิบเจ็ดปี ผมเป็นเลขาธิการพรรคเป็นผู้บริหารพรรคคนสำคัญคนหนึ่ง และผมบอกกับพี่น้องตรงๆ ผมนี่เป็นคนทำให้อภิสิทธิ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าไม่ใช่เพราะผมนี่ ผมไม่รู้ว่าชาติหน้ามันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นี่แลกกันตรงๆนี่ครับ แต่วันนี้อภิสิทธิ์มาประกาศแล้ว ออกทีวีแล้วประกาศแล้วว่าเลือกตั้งคราวนี้เขาประกาศจุดยืนเลย เขาไม่สนับสนุนประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอน เขาไม่เอา ผมนะคงใจอยากจะถามอภิสิทธิ์ว่าตกลงอภิสิทธิ์ยื่นข้างเดียวกับทักษิณเต็มตัวเลยใช่ไหม นี่แสดงว่าทั้งฝ่ายทักษิณเทคะแนนให้อภิสิทธิ์เป็นนายกเอาทันทีใช่ไหม นี่แสดงว่ามึงอาจจะเป็นนายกมึงลืมผัวกูแค่โทรฆ่าไปแล้วใช่ไหม
Twitter นะครับ มันแบบดูเดือดมากโอเคเรามาดู ความหลังกันนะครับเพื่อนๆว่า จริงๆแล้วคุณสุเทพเนี่ยถ้าพูดถึงว่า แกถ้าเกิดจะให้แกโมโหเนี่ยก็แกก็น่าโมโหนะครับเพราะผมมา track ในวิกิพีเดีย นะครับ track ในวิกิพีเดียนะครับดูเส้นทางการเมืองของทั้งสองคนนะครับ เนี่ยฮะสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย เกิดเจ็ดกรกฎาคมสองสี่เก้าสองนะครับ สองสี่เก้าสองนะครับ ดำรงตำแหน่งมาทางการเมืองมาอย่างยาวนานและสุดท้ายมาดูตรงนี้ครับ เนี่ยเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ เป็นเลขาธิการพรรค เรียกว่า แปด ปีอย่างยาวนานนะครับ ก็คือเป็นแม่บ้านของพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ ในการจัดตั้ง รัฐบาลอภิสิทธิ์ปี สองห้า ห้าหนึ่ง สุเทพเป็นผู้มีบทบาทในการประสาน งานจัดตั้งรัฐบาลจนได้ขนานนามว่า ผู้จัดการรัฐบาลนะครับนะฮะ แล้วก็ดูแลด้านความมั่นคงแล้วก็จัดการเสื้อแดงด้วยตอนนั้นจำได้ไหมครับสุเทพเราจากการเป็นสมาชิก พรรคประชาธิปัตย์นะฮะ นะแล้วก็มาเป็นเลขากปปสนะครับ แล้วก็ดูคุณอภิสิทธิ์นะครับ ดูคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเรียกว่าเป็นนายก รัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะดูนะครับ อภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต่อจากบัญญัติบรรทัดฐาน ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์ได้รับคะแนนเสียงน้อยกว่าพรรคไทยรักไทย นะฮะ แล้วก็คิดดูว่าตอนนี้ก็เป็น เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มาอย่างยาวนานน่ะเป็นหัวหน้า พรรคประชาธิปัตย์มาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรี ที่คุณสุเทพปั้นมาด้วยนะครับ ตอนเป็นนายกรัฐมนตรีอายุเพียงแค่ สี่สิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ เรามาดู ความหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะ เราย้อนความหลัง <coughs> ของคุณสุเทพ นี่เป็นภาพ ที่ปชป.ยกคำร้องนะครับอภิสิทธิ์ สุเทพ อนุพงศ์ในการปราบปรามเสื้อแดงครับ นี่ฮะ อภิสิทธิ์ไม่กังวล สุเทพตั้งพรรคใหม่ นี่ก็เป่านกหวีดด้วยกันเลยครับ แล้วก็ดู อภิสิทธิ์สุเทพรอดคดีสลายการชุมนุมนี่ จัดการนปช.เสื้อแดง กำลาบบาดเจ็บ สองพัน ตาย เก้าสิบเก้า ศพนี่ครับ แล้วก็มาชัตดาวน์แบงคอกด้วยกัน ก่อนที่จะเกิดรัฐประหารขึ้นนี่ฮะ นี่ครับ ภาพเหล่านี้ เป็นความทรงจำนะฮะ อภิสิทธิ์สุเทพมาฟังคำพิพากษาศาลฎีกา ในวันสลายม็อบนปช.ปี ห้าสาม นี่ก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคกันอยู่นะครับ และตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง ตอนนี้เป็นฝ่ายค้านละนะฮะ ศาลฎีกายืน ยกฟ้องนี่ฮะยกฟ้องไปด้วยกันเลยหลุดรอดไปด้วยกันเลย อำลาอะไรอภิสิทธิ์สุเทพขอให้โชคดี นี่เป็นภาพเก่าๆที่ทำงานด้วยกันนะครับ ขอบคุณประยุทธ์สุเทพอภิสิทธิ์ เลื่อนสั่งคดี อภิสิทธิ์สุเทพข้อหาสั่งฆ่า ตกลงยืนข้างทักษิณแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะครับ เรามีรูปเก่าๆอยู่กปปสนี่ฮะตอนนั้นเป็นกปปสอยู่ ตอนนั้นก็เป็นกปปสนะครับ นี่คือคุณภาพคุณอภิสิทธิ์ ในวันนั้น และคุณสุเทพตอนที่ เอ่อ เมื่อ สี่ห้า ปีก่อนนะครับ ชุมนุมใหญ่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเดินทางมาพร้อมกับนาย อภิรักษ์โกศโยธินก็มาเยี่ยมลุงกำนัน ไม่หวั่นกปปสชุดคะแนนเสียงปชป นี่ครับอภิสิทธิ์ตะเวน เจอผู้ชุมนุม นี่แกขึ้นเวทีกปปสเห็นไหมฮะ ตอนนั้นก็อยู่กับคุณสุเทพ อภิสิทธิ์เหนียม อภิสิทธิ์เหนียมบอกกปปสกับประชาธิปัตย์แยกกัน นี่ครับเป่านกหวีด นี่ครับมาให้กำลังใจกันตอนนั้น คุณกรณ์ก็เป่าเหมือนกัน วันนี้บอกยืนอยู่ตรงข้ามไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ นี่คุณชวนนี่ฮะ นี่คุณอภิสิทธิ์ ใส่เสื้อ เรามาช่วยกันนี่ครับ เรามาช่วยกัน วิธีฟอกตัว ของอภิสิทธิ์ นี่เมื่อครั้งยังรักกันอยู่ครับเพื่อนๆ อะไรคือหลักฐานกปปส.เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ นกหวีดอักนี่ครับ เราดูประวัติศาสตร์กันนะครับ พานทองแท้ซัดอภิสิทธิ์กปปส.อ่ะอันนี้เป็น เป็นภาพที่เป็น keyword นะครับของคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพ ตรงๆไปเลย นะฮะ เราไปดู ภาพคุณสุเทพเทือกสุบรรณกันนะครับเพื่อนๆ จริงๆเป็นคนใกล้ชิดกันมากเลยนะครับใกล้ชิดกันมากไม่ใช่ใกล้ชิดธรรมดา นี่เป็นภาพ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่ สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกหรือไม่ แค้นฝังหุ่น ทวงบุญคุณมาร์ค วันนี้ประชาชนได้รับบทเรียนแล้ว ทำได้แน่ยางโลละแปดสิบ สุเทพปีแตก อภิสิทธิ์ยืน พรรครวมพลังประชารัฐนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของคุณอภิสิทธิ์กันบ้างนะครับเพื่อนๆ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เขาดูแลกันมานะครับก็จริงๆแล้วก็เหมือนกับเป็นพี่น้องกัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเกมการเมืองหรือเปล่า เพื่อจะหันจุดให้คนมาสนใจ และคุณอภิสิทธิ์ก็ ดูหล่อไปเลยนะครับช่วงนี้ อ่ะมาดูคุณอภิสิทธิ์นะครับ อภิสิทธิ์ย้ำชัด ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ ปล่อยคลิปไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ชัดพอไหมอภิสิทธิ์ปล่อยคลิป มากหยุดแล้ว เมินกระแสเลือกบิ๊กตู่ ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอภิสิทธิ์ ยืนยัน ไม่หนุนพลเอกประยุทธ์ นี่เพิ่งมาเมื่อกี้เลย มาร์คไม่หนุนประยุทธ์แล้วลุงตู่จะหนุนอภิสิทธิ์ไหม พันออกมาปุ๊บนี่มีคุณโจ คุณโจก็ออกมา อัดคุณอภิสิทธิ์ด้วย เอาละครับเพื่อนๆอันนี้ก็ เป็นการบันทึก ไว้นะครับว่า คุณสุเทพกับคุณอภิสิทธิ์จริงๆถ้าดูจากข้อมูลจากวิกิพีเดียเนี่ย รักแล้วก็ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานใน สงครามการเลือกตั้งนะฮะ ตั้งแต่ปี สี่แปด ก็ต้องชนกับ ทางนายกทักษิณใช่ไหมครับ มาเจอลุงหมักนะ มาเจอลุงสมัครแล้วก็มาเจอยิ่งลักษณ์ ก็แพ้มาเรื่อยๆนะครับ มาวันนี้ เดินกันคนละเส้นแล้วระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับ ทางคุณสุเทพนะครับ นี่ ย้อนสัมพันธ์คนเคยรักกัน ก็ ขอบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์การเมืองนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพว่าครั้งหนึ่ง คนที่เคยมีอุดมการณ์เดียวกัน ต่อสู้ร่วมกันมา พอเวลาผ่านไปห้าปี เส้นทางของทั้งคู่เดินแยกออกจากกัน คุณอภิสิทธิ์ ประกาศ ไม่แน่ใจว่า rebranding ปรับ branding ของพรรคให้มา ไม่เอาเผด็จการ สนับสนุนประชาธิปไตย repositioning ตัวเอง วางตำแหน่งของพรรคใหม่ ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ แต่คุณสุเทพสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เพราะนั้นเส้นทางสองเส้นนี้ขนาน กันไป ไม่รู้จะมาจบกันตรงไหนก็ ดูหลัง เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชม เดี๋ยวขอดูความเห็นหน่อยขอดูความเห็น นี้นะครับขอดูความเห็นเพื่อนๆที่เข้ามาอ้าว แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับห้าทุ่ม ห้าทุ่ม ห้าทุ่มแล้วของ คืนวันอังคารที่สิบสองครับพรุ่งนี้เข้าสู่สิบสามละ คุณประเทศกูมียึดหลักในการข้างถนนคุณ จี เอ็ม ปาหีใครๆก็ดูออกเป็นการแตกแบงค์ Read comment better ประเทศกูมีแบบเดียวกันหมดทั้งพรรคคุณ จี เอ็ม แค่ดึงคะแนนเก่าประชาธิปัตย์หันมาให้ได้มากที่สุด ยังไงปชป บวกพปลนะคุณหันษานี่เขาจะโหวตโนกันจริงหรือเปล่า อ่ะก็ดูกันต่อไปครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมสมัครช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่อะไรมาบ้างครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ